สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรม Eagles Book Club ซึ่งเป็นการแบ่งปันสาระความรู้ดีจากการอ่านหนังสือ โดยวันนี้เรามาในหนังสือที่มีชื่อว่า เพราะชีวิตดีได้กว่าที่เป็น Atomic Habits บทพิสูจน์ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณให้ดีขึ้นได้อย่างถาวร โดยวันนี้เรามาอยู่กันบทที่ เจ็ด เคล็ดลับในการควบคุมตนเอง เมื่อพฤติกรรมใดๆก็ตามถูกเข้ารหัส แรงกระตุ้นให้แสดงพฤติกรรมนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อไรก็ตามที่มีปัจจัยสิ่งแวดล้อมปรากฏขึ้น นี่ก็คือเหตุผลหนึ่งในเทคนิคการเปลี่ยนแปลงนิสัยสามารถส่งผลตรงกันข้ามได้ การทำให้คนอ้วนรู้สึกอับอาย ด้วยการนำเสนอโครงการลดน้ำหนักอาจทำให้พวกเขาเครียดได้ และในที่สุดหลายคนจึงหันกลับไปสู่วิธียอดฮิตเพื่อรับมือกับความเครียดเหล่านั้น นั่นก็คือการกินเกินพอดี หรือการแสดงภาพปอดดำให้แก่คนสูบบุหรี่ดู อาจนำไปสู่ภาวะวิตกกังวลสูงขึ้น ซึ่งผลักดันให้หลายคนหันกลับไปคว้าบุหรี่ขึ้นมาสูบอีกครั้งก็ได้ ถ้าคุณไม่ระมัดระวังเกี่ยวกับปัจจัยกระตุ้นเช่นนี้ คุณอาจทำให้พฤติกรรมที่พึงประสงค์นั้นยุติลงได้ พฤติกรรมที่ไม่ดีนั้นเร่งตัวมันเอง หรือเป็นกระบวนการหล่อเลี้ยงตัวมันเอง มันจะช่วยปกป้องความรู้สึกที่เราอยากจะมองข้าม คุณรู้สึกแย่ คุณก็เลยกินอาหารขยะ และเพราะคุณกินอาหารขยะ คุณก็เลยรู้สึกแย่ การดูโทรทัศน์ทำให้คุณรู้สึกเอื่อยเฉื่อย คุณจึงดูโทรทัศน์มากขึ้นไปอีก เพราะคุณไม่มีพลังในการทำอย่างอื่นการกังวลกับสุขภาพร่างกายทำให้คุณรู้สึกวิตกกังวล เลยทำให้คุณสูบบุหรี่เพื่อจะลดความวิตกกังวล ซึ่งทำให้สุขภาพของคุณยิ่งแย่ลง และในไม่ช้าคุณก็จะรู้สึกวิตกกังวลมากขึ้น มันเป็นวงจรหมุนเวียนลงสู่กระบวนการเกิดนิสัยเสียๆต่างๆ ต่อไปเรื่อยๆ นักวิจัยกล่าวว่าปรากฏการณ์นี้เป็นความอยากที่ถูกชักนำด้วยปัจจัยกระตุ้นหรือแรงกระตุ้นจากภายนอกทำให้เกิดความปรารถนาที่ขัดขืนไม่ได้ จนต้องทำพฤติกรรมไม่ดีซ้ำๆอีก ทันทีที่คุณสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง คุณก็จะเริ่มอยากขึ้นมา กระบวนการนี้เกิดขึ้นตลอดเวลา ซึ่งบ่อยครั้งเราก็มักจะไม่รู้ตัว ประเด็นสำคัญก็คือ คุณสามารถเลิกนิสัยบางอย่าง แต่คุณมักจะลืมอยู่เรื่อย หากนิสัยนั้นๆได้ถูกฝังตรึงไว้ในร่องสมองของคุณแล้ว ก็แทบเป็นไปไม่ได้เลย ที่มันจะถูกลบเลือนไปจนหมด แม้คุณจะไม่ได้ทำนิสัยนั้นๆมาสักระยะหนึ่งแล้ว และนั่นหมายความว่า สิ่งที่ล่อใจคุณถูกต่อต้านไว้ง่ายๆแบบนั้น เป็นกลวิธีที่ไร้ผล เป็นเรื่องยากที่จะใช้ชีวิตเรียบง่ายแบบเซน หากชีวิตยังเต็มไปด้วยสิ่งรบกวนต่างๆ มันใช้พลังมากเกินไป ในระยะสั้นๆ คุณอาจจะเอาชนะสิ่งล่อใจได้ แต่ในระยะยาวเราย่อมกลายเป็นผลพวงจากสิ่งแวดล้อมที่เราอาศัยอยู่ พูดตรงๆก็คือ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่เราจะมีพฤติกรรมในทางบวกได้อย่างต่อเนื่อง ในสภาพแวดล้อมที่เป็นลบ มีอีกวิธีที่เชื่อถือได้คือการตัดนิสัยแย่ๆทิ้งตั้งแต่ต้นลม ซึ่งเป็นหนึ่งวิธีในการกำจัดนิสัยเสียที่ใช้ได้ผลจริง ก็คือการลดปัจจัยกระตุ้นที่เป็นต้นเหตุ เช่น ถ้าคุณทำท่าเหมือนจะทำงานไม่เสร็จสักอย่าง ควรวางโทรศัพท์ให้ห่างจากตัวสัก สองถึงสาม ชั่วโมง หรือถ้าคุณรู้สึกอยากมีอยากได้อยู่ตลอดเวลา ให้เลิกตามสื่อสังคมออนไลน์ที่มักจะล่อลวงให้คุณอิจฉาตาร้อน หรือถ้าคุณเสียเวลามากไปกับการดูโทรทัศน์ ให้เอาโทรทัศน์ออกจากห้องนอน หรือถ้าคุณใช้จ่ายเงินมากเกินไปกับเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลาย ให้คุณเลิกอ่านรีวิวสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ที่ออกมาใหม่ล่าสุด และถ้าคุณติดวิดีโอเกมมากเกินไป ให้ดึงปลั๊กตัวเครื่องออกและเอาไปเก็บไว้ในตู้ การฝึกเช่นนี้เป็นการทำตรงกันข้ามกับกฎข้อแรกของการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม คือแทนที่จะทำให้เห็นชัดเจน คุณสามารถทำให้อันตรธานหายไป ถ้าคุณลองนำวิธีเหล่านี้ไปใช้ คุณก็จะเกิดความประหลาดใจกับการเปลี่ยนแปลงง่ายๆที่ได้ผลเช่นนี้ มันไม่ใช่แค่กำจัดปัจจัยกระตุ้นออกจากชีวิตเท่านั้น แต่นิสัยไม่ดีก็จะจางหายไปด้วย การควบคุมตนเองคือกลไกระยะสั้นไม่ใช่ระยะยาว คุณอาจต้านทานสิ่งล่อใจได้เพียงหนึ่งหรือสองครั้ง แต่คุณไม่สามารถรวบรวมพลังใจเอาชนะความอยากของตนเองได้ตลอดเวลาหรอก แทนที่จะเรียกพลังใจขึ้นมาใหม่ ทุกครั้งเมื่อต้องการทำในสิ่งที่ถูกต้อง เอาพลังของคุณไปใช้ปรับเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวของคุณดีกว่า และนี่ก็คือความลับของการควบคุมตัวเอง จงสร้างปัจจัยกระตุ้นการมีนิสัยที่ดีให้เห็นได้อย่างชัดเจน และจงทำให้ปัจจัยกระตุ้นพฤติกรรมแย่ๆนั้นหายไปจากสิ่งแวดล้อมของคุณ เป็นยังไงบ้างคะกับบทที่เจ็ด เคล็ดลับในการควบคุมตนเอง อย่าลืมลองนำวิธีเหล่านี้ไปปรับใช้กันดูนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในบทหน้า วันนี้ Eagles Book Club ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ